พี่ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ น่าจะใช่ ถึงกับเอ่อเบรกลากโล <laughs> สวัสดีครับน้องเฮงเหนือ สวัสดีครับ พี่รีดผ้าเสร็จพอดี ว้ายเพลงที่มา น้องตาลต้องเพลงนี้ เพลงพี่เลยนี่ <laughs> I love you แต่ว่าเธอ love you ทั้งที่ใจฉัน รีดผ้าเสร็จพอดีเลยน้องเฮงเหนือมา <laughs> พี่ ขอบคุณนะคะ พี่สมใจก็เสิร์ฟน้ำมานะคะ ขอบคุณค่ะ เพลงพี่ไง เพลงพี่อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอท่อนฮุกก่อน ข้างหลัง อยากจะ I love you คิดแล้วทำให้ใจมันหวั่นหวั่น มันจะบ้าตายเป็นไปได้ไง Why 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 นี่มันเป็นเรื่องนี่หว่า <laughs> ว่ายังไงอะตั้งแต่วันนั้นเลื่อนดูช่องพระมาเจอช่องพระจนบัดนี้ช่องพระไม่ได้ดูเลย <laughs> คุณรัก <laughs> คุณรักบอกว่าช่วงตอนนี้ช่องพระไม่ได้ดูเลยอ้าวพี่โคเข้าเยอะจังอะ ว้าย <laughs> นี่ไงประเทืองนี่วะ นะ มาดูอะไรกันเนี่ย พากันมาดูประเทืองเหรอคะ พระพระอะไรล่ะคะ <laughs> ให้น้องให้น้องขายพระเหรอ เอาผ้าเก็บก่อน นะ เป็นบุญตาได้มาพบเธอ ไม่ถึงประเทืองเพื่อนเดี๋ยวเราเคลียร์เวทีกันก่อนนะคะ อยากจะ I love you ทำให้ใจมันละลาย แต่เธอหันมาตาประสานกันมันจะบ้าตายเป็นไปได้ไง Why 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 นี่ไอ้ประเทืองนี่หว่า Why why เทืองนี่หว่า ประเทืองก็มาเพลงพี่ยิ่งจริงเอาเพลงพี่อันนี้อ่ะเพลงพี่ Why why ยี่นี่ประเทืองนี่หว่า Why พี่มีงูนี่หว่า เธอเดินไปกับเขา ไม่คำนึงถึงเรื่องราว เดี๋ยวพี่เติมน้ำก่อน